สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้อาหารทางใบต้นเมลอนนะครับ ผสมไปกับเชื้อราในโคลาม่านะครับ ก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับก็ให้อาหารทางใบไปด้วยนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังขยายลูกนะครับก็มีฝนตกขึ้นมานะครับเมื่อวาน เขาบอกว่าพายุจะเข้าอีกนะครับวันที่สิบเก้าถึงเก้ายี่สิบอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น เราปลูกนอกโรงเรือนก็ ฟ้าฝนเราห้ามไม่ได้นะครับก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับผมก็ป้องกันตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ ขณะผมป้องกันนี่ครับใบเขาก็เริ่มมีจุดด่างๆนะครับ เอาวันนี้ก็มาฉีด ให้อาหารทางใบกันเลยครับ ช่วงนี้เขาก็กำลังมีการขยายลูกอยู่นะครับก็ ขยายลูกกับยอดนะครับให้ยอดพุ่งไปสูงที่สุดนะครับ ตรงนี้โดนฝนนะครับฝนนี่มานี่วันนี้ขอ วันนี้ขอให้แดดจะจัดเลยนะครับเพื่อนๆถ้าแดดจะจัดนี่เราก็ ลูกเขาจะขยายได้ไวมากเลยนะตอนนี้ ผมใช้ตัวนี้ฉีดนะครับ มันง่ายดีนะครับ เพื่อนๆมันใช้ใช้ดีนะครับ ดีกว่าปั๊มโยกนะ มันง่ายนะ ช่วงนี้เขาต้องการธาตุอาหารเยอะนะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงลูกนะครับ เราต้องคอยหมั่นคอยดูนะครับ ก็วันนี้ผมก็อาจจะเพิ่มน้ำให้เขาเป็นวันละสองแก้วนะครับ เพราะว่า เขาดูด ดูดดูดธาตุดูดน้ำเยอะนะครับ เขากินน้ำเยอะเพื่อจะไปเลี้ยงลูกเขานะครับ ก็ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมา มารีวิวให้ดูอีกอีกอีกทุกวันนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูทุกวันในการเจริญเติบโตของต้นเมลอนนะครับ ก็ลูกเขาก็มีการขยายนะครับ เมื่อวานผมชั่งน้ำหนักนะครับ บางลูกก็สามขีดนะครับ บางลูกก็ ห้าขีดนะครับ ก็ มีการเจริญเติบโตขึ้นมาเร็วนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ต้องเอาถุง พันไปก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันอะไรนะครับ ป้องกัน หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ แล้วก็พวกกระรอกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะมารีวิวให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมปลูกนอกโรงเรือนนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ